สวัสดีจ้า พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเดือนขอออกนอกสถานที่หน่อยนะคะ วันนี้ป้าเดือนขอมา ทำอะไรให้ดูหน่อยหนึ่งป้าเดือนจะพามาดูป่าไวน์จ้าป่าไวน์เนี่ยมีทั้งไวน์ขาวแล้วก็ไวน์แดงนะคะไวน์แดงก็คือทำ องุ่นสีแดงนั่นเองเอามาทำเป็นไวน์สีแดงนะคะที่มองเห็นไกลๆโน้นนะคะเพื่อนๆจ๋านั่นคือเป็นภูเขาที่ปลูกองุ่นกันทั้งภูเขาเลยนะคะแล้วก็ลงไปข้างล่างเนี่ยนั่นก็คือป่าองุ่นล้วนๆเลยเนาะเขาปลูกองุ่นกันเพื่อเป็นอาชีพนะคะเขาเป็นอาชีพกันเลยนะคะแถวนี้คือจากการทำงานกิจวัตรประจำวันของ ตัวเองแล้วที่บริษัทนะคะก็ยังมีการปลูกองุ่นจ้าพี่น้องจ๋านี่เลยนะคะอันนี้ที่เห็นนี่เนี่ยเป็นองุ่นเขียวนะคะป้าเดือนจะพาไปดูใกล้ๆเนาะนะคะองุ่นเขียวเนี่ยเอาไว้ทำไวน์ขาวนะคะพอเขา บ่มออกมาแล้วพอเก็บแล้วบ่มออกมาแล้วองุ่นเนี่ยนะคะสีเขียวๆเนี่ยก็จะมีน้ำสีขาวๆออกมานะคะดูสิคะเนี่ยเต็มไปหมดเลยดกมากๆเลยนะคะนี่คือองุ่นที่เขาเอาไปทำไวน์ขาวค่ะที่ให้เราดื่มกันนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าดูสิคะโอ้โห มองไกลสุดลูกหูลูกตาไปหมดเลยเพื่อนๆจ๋าวันนี้ขอออกนอกสถานที่หน่อยเนาะจะพาเพื่อนๆมาเปิดหูเปิดตาดูสวนองุ่นจ้าสวนองุ่นเนี่ยนะคะเขาทำเป็นบริษัทเลยนะคะที่เนี่ยเมืองนี้เนี่ยนะคะเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อที่สุดเลยการทำไวน์ของเขาบ่มเพาะของเขาเนี่ยอร่อยมากๆนะคะไวน์ดีแล้วก็ไวน์ที่มีคุณภาพด้วยนะคะแล้วราคาก็ไม่แพงนะจ๊ะแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยทำกันเป็นอาชีพเลยนะคะเป็นอาชีพเลยบางที่เนี่ยเขาเปิดเป็นบริษัทเลยนะคะ อันนี้คือไวน์แดงนะจ๊ะที่เอาไปทำ ไวน์แดงนะคะนี่เลยเนาะนะคะโอ้ยเพื่อนๆจ๋าดูสิคะ พวงเป็นปั้นๆเลยไม่ใช่น้อยๆนะคะลูกหนึ่งลูกหนึ่งนี่แต่ละพวงเนี่ยอุ้ยจะล้มแต่ละพวงเนี่ยเพื่อนๆจ๋าดูสิคะแน่นปึกๆเลยนะคะนี่ก็สุกแล้วนะคะใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะเขาใกล้จะเก็บเอาไปบ่มแล้วนะคะเก็บแล้วก็เอาไปบ่มไว้สักพักหนึ่งก็ได้ออกมากรอกใส่ขวดแล้วก็เอาออกขายได้เลยจ้าอันนี้ก็คือไวน์แดงนะคะนี่เลยที่เขาทำไว้กันนะคะ เพื่อนจ๋าอันนี้ไวน์แดงและอันนี้ก็ไวน์ขาวนะคะปลูกติดกันเลยเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะอุ้ยเป็นพวงเป็นพ่อนเป็นก้อนเป็นเกลียวเลยเนาะนะคะ เยอะมากๆเพราะว่าที่นี่นะคะเขาทำองุ่น เป็นอาชีพเลยนะคะเป็นอาชีพแล้วก็เอาไว้ขายก็นะคะเป็นขวดขวดหนึ่งก็สนนราคาก็หลายบาทอยู่นะคะแล้วแต่เกรดขององุ่นเนาะนะคะอันเนี้ยก็เลยอยากจะให้มาดูวันนี้ก็เลยพามาดูพวงองุ่นค่ะมีทั้งองุ่นเขียวองุ่นแดงนะคะทั้งไว้แดงแล้วก็ไว้ขาวจ้า